ค่ะกลับเข้าสู่รายการปากโป้งนะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะอย่างที่บอกไปแล้วนะคะแขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะเป็นดาราสาวคนสวยนะคะคุณเนยโชติกาวงศ์วิวาทค่ะสวัสดี
สวัสดีครับน้อง
สวัสดี
ค่ะ
เนย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็หลายๆคนจะรู้จักดีอยู่แล้วว่าตอนนี้น้องเนยทำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมโคบีไนน์
ใช่ค่ะ
คือต้องบอกอย่างนี้ตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
Co.B9 ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง
อืม
ว้าย
ของของของอะไรอ่ะการรักษารูปร่าง
อ่า
ใช่ค่ะ ก็เป็นแบบว่าลดและควบคุมน้ำหนักค่ะ
อ่า
อ่า
ที่ที่สามารถจะลดก็ได้ควบคุมก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ฮะเป็นที่รู้จักกันเยอะมากนะฮะแล้วก็นักแสดงกินกันเยอะมากนะฮะ
แต่ว่า ใช่แล้วเห็นบอกว่าผลิตภัณฑ์นี้เองก็มีคุณหมอเป็นคนคอยควบคุมในเรื่องของสูตรด้วยก็จะ
ใช่ค่ะ ใช่
ฮะ
ปลอดภัย ที่จะสามารถรับประทานกันได้
ก็
ถูกต้องทีนี้เป็นมายังไง Co.B9 นี่เป็นมายังไงทำไมถึงได้มาเป็น
อืมใช่ค่ะ
Co.B9
เป็นมายังไงอะคะตอนนั้นเนี่ยคือเนยน้ำหนักเพิ่มขึ้นประมาณสองสามกิโลเองก็ซีเรียสแล้วอะแบบ
อืม
อืม
เฮ้ยฉันน้ำหนักขึ้นไม่ได้เพราะต้องทำงานทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีเพื่อนดาราคนนึงเขาแนะนำว่าแบบเฮ้ยกินอันนี้สิมันควบคุมน้ำหนักก็ได้ลดน้ำหนักก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไป
อืม
ค่ะ
เจอคุณหมอค่ะเป็นคุณหมอเต๋าเขาก็เชี่ยวชาญด้าน
ผมรู้จักด้วย
ลดน้ำหนักก็คือ
อืม
อ่า
ดูแลดาราในวงการแบบเรียกว่าค่อนวงการเลยดีกว่า
เยอะ
ทุกคนก็จะรู้จักอะไรเงี้ยนะคะก็ก็ตามภาพอันนี้
ค่ะ
ก็ไปเจอเขาแล้วก็ทานตัวนี้มาแล้วสังเกตดูว่าหลังจากเจอเขาว่าสามปีที่แล้ว
อืม ขี้เก๊กเหมือนกันนะหมอเต๋าเนี่ยขี้เก๊กนะดูสิ
อืม
เขาคือหนูไม่ขุนไม่เคยเปลี่ยนเลยอะค่ะก็คือทานเพื่อควบคุมน้ำหนักก็คนคนในวงการก็ทานกันทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ญาติพี่น้องก็ทานหนูก็รู้สึกว่า
อ่า อืม
อืม
เฮ้ยมันมี product ดีขนาดนี้แล้วก็ปลอดภัยที่สำคัญคือเห็นผลจริง
อืม
ทำไมเราไม่มา
อืม
ขายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือทำให้คนอื่นหนูก็คุยกับคุณหมอว่าถ้าเราพูดเรื่องธุรกิจเขาก็อาจจะแบบ เออกลัวว่าจะไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูบอกว่าเราช่วยคนให้ลดน้ำหนักแบบปลอดภัย
อืม
อืม
ให้คนได้สุขภาพให้คนมี
อืม
อืม
ความมั่นใจขึ้น
อืม
มันเป็นบุญนะคุณหมออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
นี่ไงแต่สิ่งหนึ่งซึ่งแบบว่าทำให้พี่สงสัยมากแต่แรกคือ
ก็เลย ค่ะ
ตั้งแต่เนยเข้าวงการมาพี่ไม่เคยเห็นภาพของเนยอ้วนเลย
อ้วนเออ
แล้วทำไมเนยแล้วทำไมเนยถึงจะต้องมาทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้พี่ก็พี่แปลกใจมาก
ใช่ทุกคนจะแบบ อ่า ชอบมากเลยค่ะที่ถามแบบนี้คือมีคนถามเนยเยอะมากว่าแบบเฮ้ยเธอไม่เคยอ้วนเลยเธอกินจริงเหรอหนูจะ
อืม
อ่า
บอกว่าหนูไม่สามารถทำให้ตัวเองอ้วนได้แบบสามกิโลคือหนูหนูทำไม่ได้จริงๆคือ หนูจะไม่ยอมอ้วนว่าอย่างนั้นเถอะเพราะเราทำงานทุกวันใช่ไหมคะเราก็อยากจะสวยตลอดเวลาแล้วเรื่องสุขภาพเรื่องสำคัญถ้าเมื่อ
อืม
อืม
ไหร่ที่เราอ้วนเนี่ยปัญหาสุขภาพก็ไม่
อืม
พี่ว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้มากกว่าหรือเปล่าว่าอย่างจริงๆพวกสาวๆในวงการบันเทิงทั้งหลายเนี่ยคือถ้าสมมติว่าใครที่เห็นพวกเราจริงๆจะรู้ว่า
ดี ค่ะ อืม
เวลาเรากินข้าวแต่ละมื้อเนี่ยคือเรากินกันแบบอดๆอยากๆมาก
ค่ะ ใช่แล้ว
อืม
คือพี่หนุ่มเองพี่หนุ่มก็เห็นนะพวกสาวๆกินข้าว
หนูทำแบบนั้นไม่ได้
ใช่
กันข้าวอาจจะแค่สองช้อนโต๊ะอะในขณะที่คนอื่นเขากินข้าว
ค่ะ
ครึ่งจานบ้างเต็มจานบ้างข้าวสองช้อนโต๊ะกับนิดหน่อยแค่แบบหยิบมือหนึ่งอะต่อมื้อหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเราก็อยากจะทานเหมือน
เออ แล้วหนูทำไม่ได้อ่ะ คือเราเป็น
อืม
คนอื่น
คนที่รู้สึกว่าเราทำงานหนักแล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นการกินนะมันเป็นการที่แบบ
อืม แต่ถ้าสมมติว่ากินขนาดนั้นเนี่ยรูปร่างเราก็จะไม่ได้ดีแบบนี้ถูกต้องไหม
คือ ใช่ค่ะแต่อันนี้คือเรากินเยอะ
ไอ้คันว่าจะต้องไปพึ่งการออกกำลังกายแน่นอนที่สุดอะเวลามันก็ไม่สามารถออกกำลังกายได้เท่าที่เรากินเข้าไป
มันก็เหนื่อยแล้วอะพี่หนุ่มก็รู้ว่าหนูถ่ายละคร
อืม อ่าเข้าใจ
เจ็ดวันทุกวันนี้ทำงานแปดวันนะคะแล้วก็เรื่องกินเรื่องสำคัญ
อืม
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยได้ Co.B ไนน์มาช่วยในเรื่องของควบคุม
ฮะ
สุขภาพ ควบคุมน้ำหนักอะไรเงี้ย
ก็คือสามารถทานในสิ่งที่เราอยากจะทานได้อย่างเต็มที่
ใช่ทานได้เลยค่ะทุกวันนี้หนูทาน Co.B9 เพื่อควบคุมน้ำหนักเท่านั้นนะคะ
อ่า
ทานแค่มื้อหนักๆก่อนอาหารนะคะแค่สิบนาทีมื้อไหนที่เราทานไขมันเยอะแป้งเยอะเพราะหลักๆ
อืม อืม
Co.B9 นะคะช่วยในเรื่องของบล็อกแป้งดักไขมันแล้วก็
อืม
อืม
เร่งการเผาผลาญเพราะฉะนั้นคนที่อ้วนก็สามารถที่จะทานได้
ค่ะ
อืม
คือทานทุกมื้อนะคะ Co.B9 ก็จะเข้าไปดักจับแป้งและไขมันทุกมื้ออาหาร
นี่ไง
อืม
ส่วนคนที่ทานเพื่อควบคุมอย่างหนูเนี่ยก็ทานแค่มื้อไหนเราทานเยอะเท่านั้นเอง
อืม นี่ไงแล้วทีนี้ทาน
อืม
ใช่
ทานหนึ่งเม็ดเท่านั้นใช่ไหมฮะ
หนึ่งแคปซูลเท่านั้นค่ะ
ก่อนมื้ออาหาร
ก่อนมื้ออาหารแค่สิบนาทีแต่ถ้ามื้อไหนลืมก็ไปหลังอาหารทันทีได้เลย
ไม่แต่หมอเต๋าเคยบอกว่าถ้าสมมติว่าช่วงไหนที่เราเรารู้สึกน้ำหนักขึ้นเยอะๆจริงๆอะไร
ค่ะ
อืม
เงี้ยเราเราจำเป็นต้องผอมแบบเร่งด่วนแล้วจะต้องรีบไปออกงาน
ค่ะ
แกก็จะให้กินแบบว่าก่อนอาหาร
อืม
พี่หนิงก็รู้จักหมอเต่าอ่ะดีใจ
ก่อนอาหาร สิบถึงยี่สิบนาทีใช่ไหมแล้วพอ
ทุกคนรู้จักหมดอืม
อืม
หลังจากทานอาหารไปเสร็จก็ซ้ำลงไปอีกหนึ่งเม็ด
ค่ะ ซ้ำลงไปได้
เนี่ย
อ่า
อีกหนึ่งเม็ด
พี่จะบอกให้หมอเต๋าเนี่ยเป็นคนแนะนำให้พี่เนี่ยเลิกกินของหวานเองนะจริงๆคือเคยไป
เขาบอกว่า
อืม
หาแกตอนตอนนั้นอ้วน
น้ำตาลไม่ดีมากๆของหวานไม่ดีมากๆ
คือแกบอกแกบอกคุณหนุ่มถ้าคุณอยากจะกินโค้กต่อไปชีวิตคุณต้องเป็นเบาหวานผมบอกได้เลยคุณนี่ผมยังกินแบบไดเอทนี้เลย
ใช่แล้วคุณหมอเขาจะเป็นคนพูดแรงๆพูดตรงๆค่ะแล้ว Co.B9 นะคะเขาบอกว่าไม่มีอาหารเสริมตัวไหนที่บล็อกน้ำตาลนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็จะพูดเรื่องจริงๆคุณหมอก็จะแนะนำเรื่องสุขภาพของทุกคนเพราะฉะนั้น
อืม
Co.B9 ได้คัดสรรแล้วว่ามันดีกับสุขภาพยังไงค่ะ
อืมเรามีเรามีรูปผู้ใช้จริงให้ดูด้วยเนอะอ่ะเดี๋ยวลองดู
อืมอืมอืม
ใช่ค่ะวันนี้หนูเอารูปของน้องคนหนึ่งที่ถ่ายรูปกับหนูมา
อ่า
รูปที่เขาแบบผมแดงๆฝั่งนี้นะคะ
นี่คือคนเดียวกันป้าสองคนเนี้ย
คนเดียวกันตอนแรกที่เขาทานเลยอะค่ะคือครั้งแรกถ่ายรูปเอาไว้แล้วครั้งล่าสุดเขาลดไปได้ยี่สิบกิโลภายในแบบ สามเดือนนะคะ
โอ้โห คนนี้เหรอฮะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่า
เป็นตุ๊ดนะ
<laughs> ดูไม่ออกเลยคือตอนแรกเนี่ยเขาทานเขาทานแบบว่าทุกมื้ออาหารนะคะถ้ามื้อไหนมื้อหนักก็ทานเพิ่มอีกหนึ่งเม็ดอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
สุขภาพเขาดีมากขึ้นนะคะตรวจสุขภาพมาแล้วเนี่ยไขมันก็ลดลงคุณหมอยังชมเลยว่าแบบผิวพรรณก็ดีขึ้นเพราะน้องเขาเป็นสิวอุดตันนะคะเวลาเราทานไข
อืม อ่าฮะ
อืม
มันเยอะเนี่ยมันก็ส่งผลทำให้เราเป็นสิวด้วย
ครับ
อืม
อันนี้ก็คือสุขภาพดีด้วย
เดี๋ยวถามนิดนึงก่อนโปรโมชั่นอะไรบ้างครับวันนี้
อ่าโปรโมชั่นค่ะ
โปรโมชั่นสำหรับรายการนี้นะคะปากโป้งเลยก็เอาโปรโมชั่นมาคือสำหรับคนที่ยังไม่เคยทานและอยากจะลองทานนะคะมีสองกล่องอาจากราคาปกติ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นะคะก็เหลือ สามพันห้าร้อย แล้วสำหรับคนที่อยากจะลดหลายกิโลหรือต้องการ
ค่ะ
อันนี้สุดคุ้ม
ทานต่อเนื่องสุดคุ้มมากๆเลยนะคะก็คือสี่กล่องปกติ เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบก็เหลือ
เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ
หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
อันนี้หนึ่งร้อยสายแรกเท่านั้น
หนึ่งร้อยสายแรกโทรเข้ามาที่หนึ่งหกศูนย์เจ็ดนะคะ
หนึ่งหกศูนย์
หกศูนย์
หนึ่ง
เจ็ด
เจ็ด
หกศูนย์เจ็ดค่ะ
นะฮะหนึ่งหกศูนย์
ค่ะ
อันนี้ก็จะส่งตรงถึงหน้าบ้านเก็บเงินปลายทาง
เจ็ดนะฮะ
เก็บเงินปลายทาง
เรียกว่าสะดวกสบายแล้วก็มีหลายคู่สายมากๆเลยนะคะก็โทรเข้ามาตอนนี้ได้เลยนะคะหนึ่งร้อยคู่สายแรกเท่านั้นค่ะ
อ่าหนึ่งร้อยคู่สายแรก
ครับผมหนึ่งหกศูนย์เจ็ดนะฮะ
อืม
หนึ่งหกศูนย์เจ็ด
ทีนี้ส่วนผสมส่วนผสมไอ้ต้องพูดถึงหน่อย
ส่วนผสมหนูต้องเล่าให้ฟังว่าหนูอะที่ชวนคุณหมอมาทำเพราะตัวเองเนี่ยมีความรู้ไหมก็มีความรู้แต่ว่า
อืม
เวลาตอบคำถามลูกค้าหรือคนไข้เนี่ยก็จะไม่ค่อยรู้ว่าแบบเขา มีปัญหาอะไรเป็นโรคอะไรทานไม่ได้ทานไม่ได้หนูต้องบอกเลยนะคะว่าออฟฟิศเราทั้งหมดตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นตัวแทนด้วยคุณหมอเป็นคนตอบคำถามเองทุกทั้งหมด
อืม อืม
อืม
แล้วบางไหนที่แบบเขาไม่มั่นใจจริงๆแล้วอยากทานจริงๆก็สายตรงกับคุณหมอได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็จะดูแลทุกขั้นตอน
อืมก็ ก็หนึ่งหกศูนย์เจ็ดโทรไป
อืม
โทรไป call center นี้ก็ได้ค่ะอันนี้ก็ได้รับการ
อืม
train จากคุณหมอแล้วเหมือนกันนะคะ
อืม
อ่านะคะ
อืม
นี่ไงนะฮะ
โทรไปได้เลย
อืมนะฮะ
ก็เรียกง่ายๆว่าจริงๆแล้วมันเป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ที่ยอดฮิตอ่ะอันดับหนึ่งตอนนี้จริงๆคนในวงการบันเทิงก็ทานกันแบบเพียบเลยนะ
เยอะ เยอะ
ทาน
ทานกันเพียบ
มาก
เยอะค่ะตอนนี้ดีใจ
และที่สำคัญมันดีตรงที่ว่าเออมันเป็นสูตรหรือว่าทุกอย่างเนี่ยถูกควบคุมโดยแพทย์ที่
ใช่ค่ะ
ดูแลในเรื่องของน้ำหนักจริงๆคือมันไม่ใช่เป็นสูตรที่แบบทำกันขึ้นมาแล้วก็
ถูกต้อง ผสมเอง
ผสมเองคิดเองเออเองแล้วก็จัดจำหน่ายออกไปอันนี้เรียกว่า
ค่ะ ใช่
ราคาอาจจะสูงกว่าเจ้าอื่นเล็กน้อยแต่คุณภาพเนี่ยต้องบอกว่ามันเหมือนมันเหมือนเป็นการที่เราได้กินยาที่แพทย์ได้เป็นคนปรุงขึ้นมา
ค่ะ เรื่องสุขภาพมากกว่าค่ะคือจริงๆเรื่องลดน้ำหนักเป็นเรื่องของนึกว่ามันอันตรายนะถ้าเราทาน
อืมอืม
ค่ะ
โดยที่เราไม่รู้ว่ามันเป็นยาหรือมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะของเราเป็นธรรมชาติ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพราะฉะนั้นคนที่ทานไปก็จะลดน้ำหนักได้อย่างปลอดภัยนะคะ
ปลอดภัยแน่นอนจุดเด่นจุดเด่นของ
อืม
Co.B9
จุดเด่นของ Co.B9 จริงๆแล้ว Co.B9 ถูกใช้มาแล้วก่อนที่จะมาเป็น Co.B9 นะคะใช้ที่คลินิกคุณหมอมาเป็นพันๆคน
อืม อืม
แล้วก็ได้ผลที่ดีเยี่ยม
อ่าแล้วก็เลยถูก
ก่อนที่จะมาเป็นตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่เคยไปอย่าบอกว่าที่หมอเคยให้มาก็คือจริงๆตัวนี้แหละ
ก็อันนี้แหละแต่ว่ามันไม่มีกล่องไง
ตัวนี้นี่แหละตัวนี้นี่แหละแต่ว่า
อ๋อเหรอ ที่ว่าใส่
สูตร
อันนั้น
ตลับชมพูชมพูมาให้พี่เนี่ยนะเมื่อ
ใช่
ใช่
ก่อนเนี่ยนะ
สูตรของหมอเองก็จะมีสามสีไงแคปซูลเนี่ยชมพู
ค่ะ
เออ
อืม
เหลืองเขียวไง
เออ
แต่อันนี้พัฒนามารวมมันหมดแล้วเป็นโควินายคือทำให้
ถ้าพี่บอก อันนี้รวมกันเป็นกล่องนี้ไง
อ๋อเหรอ
เรา ไม่ยากกับการทานก็คือจะบล็อกแป้งดักไขมันเร่งการเผาผลาญไปหมดเลย
ทำ ง่ายขึ้นเออ
อ
ใช่
นะคะคนออกกำลังกายก็ทานได้ดีเลยนะจะเร่งการเผาผลาญได้ดีมากขึ้น
ื ม
ก็คือถ้าสมมติว่าตามสูตรที่ที่เราได้มีโอกาสคุยกับคุณหมอเองเนี่ยก็อย่างที่เนยบอกว่าทานก่อนอาหารแค่สิบถึงยี่สิบนาทีแต่ว่าถ้าใครต้องการแบบเร่งด่วนจริงๆ
ค่ะ แค่สิบยี่สิบนาที ค่ะ
นะก็ช่วงนั้นก็อาจจะเป็นแบบว่าก่อนอาหาร
ก่อนหลังได้
ก่อนหลังได้แต่ไอ้ก่อนหลังเนี่ยถ้าถ้าไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเร่งด่วนน่ะนึกออกป่ะก็
ก่อนหลังได้ค่ะ อืม
อืม
ทานแค่ ก่อนสิบถึงยี่สิบนาทีก็พอแล้วมันทำให้เรา
อืมแล้วคุณหมอบอกว่าทานได้ต่อเนื่องนะคะคืออันนี้ไม่เป็นอันตรายคุณสามารถที่ทานได้ตลอดไปเลยแต่ถ้าใครที่ผอมแล้วคือหมายถึงว่าน้ำหนักลดลงแล้วก็สามารถหยุดทานได้เลยค่ะ
อ่าอยากจะ
อืม
หรือจะทานควบคุมต่อไปก็ได
maintain ก็ อยากจะ maintain ก็กินเป็นเป็นมื้อๆไปนะคะแล้วก็
้ ค่ะ
อืม
ที่สำคัญคือไม่โยโย่แล้วก็ปลอดภัย
อ่
ใช่ไหมจะหยุด
อืม
า
กินก็ไม่โยโย่ด้วยถูกไหมคะ
นี่ไงอันนี้เจ๋งตรงนี้เนี่ยแหละนะฮะ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
โอ้โห
ตอนนี้รีบโทรเข้ามาเลยนะคะหนึ่งร้อยสายแรกเท่านั้นเองเหลือเท่าไหร่คะ
เขาบอกเหลือ นี่เขาบอกไม่ถึงแล้วเหลือสามสิบสายแล้ว
เหลือสามสิบสายแล้วนะคะโทรเข้ามาเลยนะคะที่หนึ่งหกศูนย์เจ็ดตอนนี้เลยนะคะ
อ่านะคะสำหรับโปรโมชั่นสองกล่องนะคะ
เออ
สามพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ
ค่ะ
เหลือ สามพันห้าร้อย บาทนะคะแล้วก็ถ้าเป็นสี่กล่องเนี่ย
ฮะ
เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ ก็เหลือ หกพันห้าร้อยบาท
อันนี้สุดคุ้มมากๆเลยนะคะ
เรียกว่าสุดคุ้มมากเพราะจริงๆ
อ่า
Co.B9 เขาไม่เคยเอามาลดราคาหรอก
รู้สึกว่าโปรโมชั่นนี้จะจะจะถูกจะถูกกว่าที่เวลาต้องไปออกงานอีกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ <laughs> ไม่ค่อยได้ลดราคา ถูกกว่าค่ะแล้วก็ถูกกว่าที่ออฟฟิศ เยอะมากๆ อันนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษสำหรับรายการปากโป้งเลยค่ะเพราะว่า
อ่าที่ออฟฟิศก็ขอฟรีอะค่ะคงไม่คงไม่คงไม่ซื้อ
<laughs> ได้ค่ะวันนี้จัดมาให้เลยคือจริงๆเราไม่ค่อยได้ไปออกรายการมาก
เออนะ
ต้องบอกว่า
เออ
ปากโป้งเป็นรายการแรก ๆ ที่ที่เราตั้งใจจะมาออกเพราะว่าเราเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ด้วยค่ะอันนี้เป็น
โอ้ยขอบคุณมากครับ ฮะ
อืม
New Co.B nine นะคะ คือก่อนหน้านี้อาจจะมีในเรื่องของปลอมเกิดขึ้นบ้าง อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์กันปลอมแล้วนะคะแล้วก็
ไหนฮะ
อืม
ตรงนี้นะคะ
ดูนิดนึงอ่ะผมขออนุญาตดูหน่อยอ่าโอเค
แล้วก็ ค่ะ แล้วก็กล่อง
คือคือจริงๆของ
อ๋อ
เนี้ยจะ
ของ
วิบวับเคลือบ ยู วีเรียบร้อย
ของของถ้าสมมติว่ามีปลอมเนี่ยแสดงว่าของมันขายดีไงคนก็อยากจะมาแอบอ้างเอาชื่อเราไปขายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ก็ไม่รู้นะคะ มาเท่าไหร่ก็หมดตลอด
เออ
อืม
เอา
คุณหมอเขาต้องการให้เป็น word of mouth ค่ะ คือเขาไม่ต้องการต้องทำการตลาดแบบตูมตามอะไรมากมาย เขาอยากให้คนแบบว่า เออทานแล้วเห็นผลจริง
แล้วก็บอกต่อ
พูดกันไปปากต่อปาก
อืม
อ่า
เอง
นะคะ
อืมอืมนะฮะ
ค่ะ
อยากได้ของจริงก็ให้โทรไปที่หนึ่งหกศูนย์เจ็ดเพราะอย่างน้องที่น้องเนยบอกไปแล้วว่าตอนนี้ของปลอมก็เกลื่อนตลาดมากๆจริงๆหรือว่าโทรโดยตรงกับตัวแทนที่เขาขายเลยดีกว่านะ
หนึ่งหกศูนย์เจ็ดนะคะ ดีกว่าค่ะ
เดี๋ยว
คะหนึ่งหกศูนย์เจ็ด
แต่ตอนนี้เราเพิ่งเปลี่ยนมาได้ประมาณเดือนนี้ตั้งแต่ต้นเดือน
พี่ถามนิดนึง กล่องมีกี่แคปซูล
สามสิบแคปซูลค่ะ
สามสิบนะฮะก็เท่ากับว่าหนึ่ง
สามสิบแคปซูลเนี่ยสมมุติ
สามสิบคุ้ม
กล่องก็หนึ่ง
ว่า
มาก
เดือน
กล่องหนึ่ง
เอ้ยไม่ใช่สิ
ๆ ถ้าคุมน้ำหนักทานได้เป็นเดือนเดือนกว่า แต่ถ้าลดน้ำหนักอาจจะได้ทานได้สิบวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อถ้าเกิดคุมน้ำหนักก็คือแบบ วันละเม็ดก็ได้
แต่หนูว่าคุ้มมากนะ คุณลองคิดดูว่าคุณลงเงินหนึ่งหมื่นบาทสมมตินะคะ
อืม
สมมติหกพันห้าร้อยบาท แต่คุณทานได้เดือนกว่า
อืม อ่า
อืม
แล้วน้ำหนักลดลงประมาณ สี่ห้า กิโลหน่อยว่ามันคุ้มมากๆนะคะ
อ่านะ
อืม
ถ้าเรา
ฮะ
อ่ะ
ต้องการที่จะให้สุขภาพดีขึ้นด้วย
คืออันนี้ผมเชื่ออย่างเพราะว่าเขาจะค่อยๆลงน้ำหนักจะ
ค่อยๆลง
อืม
ค่อยๆลงคือไอ้ที่แบบว่าบอกอุ้ยน้ำหนักลงเนี่ยเดือนหนึ่งห้าโลสิบโลอะไรเงี้ยผมว่ามันแบบ
ค่ะ
เป็นเราเราก็ไม่กล้าคือเอางี้
มัน
ตายสิ
บางคนอาจจะอยากแล้วบอ
ค่ะ
ลงสิบโลนี่ตายนะเดือนเดียวเนี่ย
กว่าเอ้ยมันมันมันเร็วแล้วมันคุ้มแต่จริงๆร่างกายเรามันไม่ได้ไงคือมัน
อืม
เออ
ได้วันนี้ว่าคุณสวยวันนี้แต่อีกปีสองปีข้างหน้าเนี่ย
แล้วคุณจะ คุณจะเหี่ยวคุณจะโทรมหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่อันนี้เราเรามั่นใจว่าปลอดภัยแล้วเราแน่นอนว่าไม่เหี่ยวไม่โทรมไม่มีผลข้างเคียงไม่มี
อ่า
side effect แน่นอนค่ะ
อ่านะฮะ
อ่ะก็โทรไปที่หนึ่งหกศูนย์เจ็ดนะคะของแท้เท่านั้นนะคะ
ครับผม
ขอบคุณเนยมากค่ะ
ขอบคุณ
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 มากค่ะพี่
ครับ
ค่ะ
หญิงขอบคุณค่ะพี่หนุ่มค่ะ
รีบๆโทรนะ